สวัสดีครับ พบกับผมใบตองแห้งสุดสัปดาห์นี้ หนีไม่พ้นที่เราจะต้องมาพูดเรื่องร้อนแรง จากสัปดาห์ที่แล้วที่พูดเรื่อง111สัปดาห์นี้ก็บวกเข้าไปอีกหนึ่งเป็นเรื่อง112นั่นก็คือความตายของอากง SMS จำเลยในคดี112ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะฮะระหว่างที่อยู่ใน การคุมขังของกระบวนการยุติธรรม ความตายของอากงนะฮะส่งผลสะเทือนทั้งในแง่ของความสะเทือนใจและสะเทือนกระบวนการยุติธรรม ถ้าเราจะแยกแยะ จากความตายของอากงเป็นความรู้สึกที่แยกออกมาเป็นเหตุผลก็คงจะจับประเด็นได้ 2-3 ประเด็นที่เกี่ยวกับ ปัญหาของมาตรา 112 ซึ่งเป็นเรื่องทั้งการบังคับใช้และก็เรื่องของบทบัญญัติเอง ประเด็นแรกที่คนจะรู้สึกก็คือทำไมอากงไม่ได้ประกันตัวทั้งที่การประกันตัวเนี่ยเป็นสิทธิของจำเลยและผู้ต้องหาตามรัฐธรรมนูญหากศาลเห็นว่าไม่หลบหนี และก็จะไม่ไปทำให้พยานหลักฐานเสียหาย ในกรณีของอากงเนี่ย อากงถูกดำเนินคดีครั้งแรกพนักงานสอบสวนคุมตัวไว้63 วันแล้วอากงก็ได้ประกันตัวออกไป3 เดือนกว่า หลังจากนั้นมาพอส่งฟ้องศาลกลับไม่ได้ประกันตัวติดคุกมา1 ปี 4 เดือน1 ปี 4 เดือนเนี่ยอากงก็สุขภาพก็แย่ลงเรื่อยๆทรุดโทรมลงเพราะป่วยอยู่แล้วจนกระทั่งมาเสียชีวิต คำถามก็คือทำไมอากงไม่ได้ประกันตัวทั้งที่ได้ประกันตัวไปครั้งหนึ่งแล้ว3 เดือนก็แสดงให้เห็นแล้วว่าอากงไม่หลบหนี อันนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกันต่อไปว่าถ้าเราไปดูคำพิพากษาของศาลในศาลชั้นต้นก็จะเห็นว่า ศาลตัดสินว่าอากงมีความผิดจากการส่ง SMS 4 ครั้ง ทั้งหมด4 กระทงกระทงละ5 ปีจำคุก20 ปี เพราะฉะนั้นศาลก็พูดได้ว่า ถ้าให้ประกันตัวเนี่ยโทษสูงขนาดนี้ก็เกรงว่าอากงจะหลบหนีมันแสดงให้เห็นความสัมพันธ์กันระหว่างอัตราโทษกับการที่ไม่ให้ประกันตัว ซึ่งถ้าเราไปดูจำเลยคดี112เกือบทั้งหมดไม่ได้ประกันตัว ทำไมไม่ได้ประกันตัวก็เพราะศาลอ้างอย่างนี้ว่าโทษสูงและจำเลยจะหลบหนีเสียเป็นส่วนใหญ่ นี่คือเบื้องต้นที่บอกว่า อัตราโทษมีปัญหาเรายอมรับกันว่า ความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพดูหมิ่น หมิ่นประมาท องค์พระประมุขซึ่งเป็นที่เคารพสักการะเนี่ยควรจะดำรงอยู่และควรจะมีอัตราโทษ แต่อัตราโทษอะไรคืออัตราโทษที่เหมาะสม อัตราโทษของเราเนี่ยคือ 3-15 ปี 3-15 ปีซึ่งสูงกว่าประเทศทั้งหลายที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สูงกว่าหลายเท่า แล้วก็ยังสูงกว่าสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชซึ่งเมื่อเริ่มแรกนะฮะ กฎหมายหมิ่นเนี่ยมีโทษจำคุกเพียง3ปีแต่ต่อมาหลัง6ตุลา2519ก็เพิ่มโทษเป็น 3-15 ปี อัตราโทษที่สูงเนี่ย แปลว่าศาลไม่สามารถลงโทษจำคุกได้ต่ำกว่า3ปีที่ผ่านมาหลายๆคดีศาลก็ลงโทษจำคุกกระทงละ5ปีถ้ารับสารภาพเหลือ2ปีครึ่ง แต่ศาลจะลงรอลงอาญาไม่ได้1ปีไม่ได้2ปีไม่ได้ ต่ำสุดคือ3ปี ถ้ารับสารภาพเหลือปีครึ่งนั่นก็คืออัตราโทษที่ใช้กันมาตลอด อัตราโทษนี้ไปมีผลกระทบตรงที่ว่าศาลก็เกรงว่า ถ้าให้ประกันตัวจำเลยจะหลบหนีเพราะโทษมันสูง มันก็ผูกพันซึ่งกันและกันทำให้การประกันเนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วก็ทำให้อากงเนี่ยต้องติดคุกต้องอยู่ในคุกระหว่างสู้คดี ทีนี้เรามามองอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า อากงผิดจริงหรือไม่ผิดจริงคำพิพากษาของศาลที่ก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กัน ในศาลชั้นต้น ก็คือมองว่าอากงผิดจริงแต่ก็มีสาธารณชนก็ยังไม่สิ้นสงสัยว่าอากงเป็นผู้ส่ง SMS จริงหรือไม่ การที่โต้แย้งกันในระดับศาลชั้นต้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาของทุกคดี เราก็ต้องสู้กันต่อไปในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกา แต่ปัญหาของมาตรา 112 ก็คือเมื่อจำเลยส่วนใหญ่ไม่ได้ประกันยกตัวอย่างอากง ถ้าจะพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์ อาจจะต้องสู้คดีอีก 2-3 ปีโดยที่ยังอยู่ในคุก จำเลยก็ต้องเลือกอีกทางหนึ่งนั่นก็คือเลือกพึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ยอมให้คดีสิ้นสุดนะฮะแล้วก็ถวายฎีกา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีน้ำพระทัยนะฮะที่ เมตตาปราณีแล้วก็มีพระมหากรุณาธิคุณที่ จะทรงให้อภัยไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามที่กระทำการจ้วงจาบหยาบช้า ทรงให้อภัยทรงให้พระราชทานอภัยโทษให้ปลดปล่อยออกมาดังที่เราเห็นกันหลายคดีแล้วนะฮะ อันนั้นก็คือเรื่องของน้ำพระทัย เพียงแต่ว่าในขณะเดียวกันการที่ไม่ให้ประกันตัวเนี่ยก็ทำให้ จำเลยเนี่ยไม่สามารถสู้คดีไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองบริสุทธิ์จริง ถ้าเราสมมุติตัวเองว่าเราเป็นอากง และถ้าสมมุติว่าอากงบริสุทธิ์ ถามใจว่าเรายอมรับไหม ที่จะ มีตราบาป ยอมรับสารภาพผิดเพียงเพื่อจะไปขอถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ยอมรับว่าเราเนี่ยมีตราบาปติดตัวไปตลอดชีวิต ติดครอบครัวไปชั่วลูกชั่วหลานว่าเราเนี่ยส่งข้อความที่จ้วงจาบหยาบช้าให้ร้ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีนาถผู้เป็นที่เคารพสักการะของประชาชน ข้อหานี้ เรายอมรับได้ไหม เป็นตาบาปถึงแม้ว่าจะเป็นอิสระผมคิดว่ามันมีคนจำนวนมากที่อยากจะต่อสู้นะฮะอยากจะสู้ว่าตัวเองบริสุทธิ์นะผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ สิ่งที่ทำไม่ได้เป็นการหมิ่นนะแต่เขาไม่สามารถสู้ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้รับการประกันตัวนะฮะเขาจะเป็นต้องทนทุกข์อยู่ในคุกในที่สุดเขาก็จะเป็นต้องเลือกทางที่ยอมรับสารภาพ นี่คือสิ่งที่มันกระทบกระบวนการยุติธรรมและกระทบสิทธิมนุษยชน ในการที่จะต่อสู้คดีในการที่พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ท่าทีของฝ่ายต่างๆที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเคลื่อนไหว เรื่องอากงเสียชีวิตนะฮะผมแยกเป็น2ประเภท ประเภทที่1ก็คือพวกที่เลวและเลวมาก ได้แก่พวกที่กล่าวหาว่าหากินกับศพ อันนี้ไม่ได้จำกัดฝ่าย นะฮะ มีตั้งแต่แกนนำพันธมิตรบางคน สื่อพันธมิตรบางคน ฮะแล้วก็ฝ่ายค้านบางคนหรือแม้กระทั่งเสื้อแดงบางคน นะฮะ อันนี้เป็นท่าทีที่เลวและเลวมากเพราะเราต้องคำนึงถึงว่าเมื่อมันเกิดปัญหาเมื่อมีคนเสียชีวิต ในแง่ที่เขา มีข้อคาใจว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความยุติธรรม มันก็ต้องนำมาพูดกันถกเถียงกันต่อสาธารณชนว่ามันเป็นปัญหาที่ควรจะแก้ไขหรือไม่และควรจะแก้อย่างไรเพื่อไม่ให้คนอื่นเกิดซ้ำรอยเช่นนี้อีก เราก็ทำกันมาอย่างนี้ตลอดนะในสังคมไทยโดยเฉพาะพวกที่เคยเป็นนักเคลื่อนไหวเรื่องสิทธิมนุษยชนสื่อที่เคยต่อสู้เรื่องสิทธิมนุษยชนเราก็ทำกันมาอย่างนี้ถึงตอนนี้เนี่ยพอคุณเลือกข้างทางการเมืองแล้วคุณกลับมาโจมตีนะฮะ หรือแม้แต่พวกแดงที่พยายามจะปกป้องรัฐบาลอย่างที่ผมเรียกว่างี่เง่านะฮะ ที่บอกว่าอย่าพูดเรื่องนี้อย่าเคลื่อนไหวเรื่องนี้ เดี๋ยวจะเกิดรัฐประหารเดี๋ยวรัฐบาลจะล้ม ผมว่ามันล้มเพราะความงี่เง่าแล้วก็ความ ไม่มีจุดยืนทางการเมืองของรัฐบาลเองเสียมากกว่าอันนั้นก็คือท่าทีส่วนที่2ก็คือความขี้ขลาดนะฮะแล้วก็ไร้จุดยืนแล้วก็งี่เง่าของทางฝั่งรัฐบาลและพรรคเพื่อไทย แล้วก็รวมไปถึงแกนนำนปช.บางส่วน ผมไม่ได้บอกว่ารัฐบาลจะต้องมาเป็นตัวตั้งตัวตีแก้ไขมาตรา 112 ตามข้อเสนอของนิติราษฎร์ แต่สิ่งที่เราควรจะยอมรับกันก็คือ มาตรา 112 มันเป็นปัญหาที่เป็นจริงในสังคมไหม มันเป็นครับ การกล่าวหากันโดยอ้างสถาบันมาโจมตีให้ร้ายทางการเมืองเนี่ยเป็นความจริงในสังคมไทยไหมเป็นครับ เป็นตั้งแต่รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ที่กล่าวหาว่าคุณทักษิณหมิ่นเหม่ แล้วมันก็มีการยกเรื่องนี้มาโจมตีกันตลอดนะฮะ ถ้าเราจะแก้ปัญหาของประเทศถ้าเราต้องการยุติความแตกแยกต้องการสร้างความปรองดอง แล้วก็เทิดทูนสถาบัน ให้พ้นไปจากความขัดแย้ง เราต้องพูดกันจริงจังในเรื่องปัญหาเหล่านี้ว่าเราจะแก้ยังไง ไม่ใช่เงียบไม่ใช่หยุด เราต้องมาพูดกันจริงจังว่าเราจะแก้ปัญหายังไงที่จะเอาสถาบันออกไปจากความขัดแย้งวิธีที่จะทำมันต้องเกี่ยวพันกับเรื่อง112อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าเราจะต้องแก้ปัญหาเรื่อง112รัฐบาลไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวตั้งตัวตีแก้ไขปัญหา112ตามข้อเสนอของนิติราษฎร์ แต่รัฐบาลต้องยอมรับว่า112เป็นปัญหาแล้วการโจมตีกันเรื่องสถาบัน โดยอ้างสถาบันมาเนี่ยเป็นปัญหามาตลอด6ปีเราจะแก้ยังไงเราจะแก้112แบบไหน ควรจะต้องหยิบยกขึ้นมาถกกันโดยรัฐบาลทำได้รัฐบาลไม่ต้องทำเองคณะกรรมการคอป.ของอาจารย์คณิต ณ นครก็เสนอให้แก้ไข112โดยที่ไม่เหมือนกับนิติราษฎร์ คุณอนันต์ปัญญารชุนก็ยอมรับว่า112มีปัญหาแม้แต่แปะราชนิกูลก็เคยทำหนังสือถึงนายกว่า112มีปัญหาควรแก้ไข นี่คือสิ่งที่คนฝ่ายต่างๆก็ล้วนเห็นว่ามีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลก็จะควรจะยอมรับว่ามันเป็นปัญหาเมื่อมันเป็นปัญหาก็มอบหมายให้คนที่สังคมยอมรับได้ว่าไม่ได้เป็นคนของรัฐบาลอย่างเช่นคอป.หรือกรรมการสิทธิมนุษยชน เป็นตัวกลางนะฮะในการหารือในการระดมความคิดเห็นจากทุกฝ่าย ตั้งแต่ คุณอนันต์แปะราชนิกูลหมอตุลนะฮะ ประชาธิปัตย์พันธมิตรนิติราษฎร์ คุณจัดตัวกลางแล้วก็มาคุยกันว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยุติวิกฤตเรื่องนี้เสียทีผมคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำเท่านั้นแต่มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลผู้รับผิดชอบประเทศ คุณรับผิดชอบเนี่ยรับผิดชอบสองด้านเลยหนึ่งก็คือว่าต้องรับผิดชอบในการที่จะพิทักษ์จุดยืนประชาธิปไตยรักษาความเป็นประชาธิปไตยและอันที่สองก็คือรับผิดชอบในการปกป้องสถาบันแล้วก็ทำให้สถาบันพ้นไปจากความขัดแย้ง ทั้งสองด้านเนี่ยมันจะต้องมาบรรจบกันที่ว่าคุณจะทำอย่างไรในการยุติปัญหา112ถ้ารัฐบาลไม่ทำเรื่องนี้ ก็บอกได้สองคำว่า1โง่2ขี้ขลาดครับ ก็ฝากไว้ว่า นี่เป็นสิ่งที่จะต้องคิดทบทวนกันให้ดีทั้งสังคมด้วยนะครับอย่าทิ้งให้มันปัญหามันอยู่อย่างนี้ ต้องช่วยกันแก้และช่วยกันยุติปัญหานะฮะดีกว่าที่จะปล่อยเฉยแล้วก็อ้างว่า ไม่ทำอะไรไม่แตะต้องไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะเพราะไม่งั้นมันก็จะบานปลายต่อไป สวัสดีครับ